อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ ได้แอปเปิลเขียวมาอยู่ ไปค่ะ โอ้ยได้แครอทด้วยนะคะช็อตนี้นะคะ ไปค่ะ ไหลยาวๆไปเลยค่ะ องุ่นยังไงคะ ยังจ่ายองุ่นต่ออีกนะคะ มาช็อตนี้234 บาท โอ้โหทุกคน ก็แตกนอกไปเลยสิคะ ก็แตกนอกไปเลยสิคะ แตกพันแล้วค่ะทุกคนคูณ11แล้วค่ะ ยังไงคะ
I'm in the club, Kush got it burning up. I'm popping bottles and I'm fucking up their furniture. I'm in the club.
ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขี้แมวสล็อตนะคะทุกคน วันนี้นะคะก็อยู่กับค่ายเกม PG เหมือนเดิมนะคะ อยู่ในเกม Groundhog Harvest นะคะทุกคนวันนี้จะมาตามล่าหากระรอกน้อยกันนะคะทุกคน วันนี้นะคะก็อยู่ใน megagame.li เช่นเคยนะคะทุกคนได้สูตรเด็ดมาอีกแล้วจ้ะแม่เวลานาทีทองนะคะ จากกลุ่ม Golden Time เหมือนเดิมนะคะ ทุกคนถ้าใครสนใจจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ มาค่ะทุกคนวันนี้นะคะ จะมาดูกันนะคะว่าจะปังจะปัวขนาดไหนนะคะ มีทุนมาทั้งหมด 600 บาทนะคะ สายมูนะคะแม่วันนี้ก็แต่งตัวเป็นสายมูเช่นเคยนะคะ เพื่อความปังนะคะ มา วันนี้นะคะก็จะมาดูอัตราจ่ายก่อนนะคะทุกคนนี่นะคะนางจะเป็นตัวกระรอกนะคะ จะติด Y มาด้วยนะทุกคนสัญลักษณ์ Y นะคะ เกมนี้นะคะ ตัวแพงสุดก็จะเป็นพริกหยวกสีแดงนะคะ ตัวถูกสุดก็จะเป็นกระเทียมนะคะ เกมนี้ถ้าได้ feature นะ ตัวกระรอกนะคะ 3 ตัวก็จะเข้า free game นะคะ scatter นางก็จะเป็นตัวเดียวกันกับตัว Y นะคะทุกคน มาค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็จะเริ่ม bet ที่ 5 บาทนะคะ แล้วเปิดเทอร์โบนะ กด auto 50 รอบนะจ๊ะ มาค่ะ นี่นะคะ นางก็จะกระโดดไปนะคะ ตัว Y นะ เมื่อนางจ่ายนะ จะกระโดดไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน มา 2 ตัวบ่อยมากเลยนะ กระรอกน้อยนะคะ จะมีตัวที่เป็นผู้ชายกับตัวที่เป็นผู้หญิงนะคะ ทุกคน น่ารักกรุบกริบนะคะสำหรับเกมนี้นะคะ เกมนี้ถ้าได้เก็บสัญลักษณ์ตัวเดียวกันนะครบ 5 ตัวนะ นางก็จะจ่ายนะคะ ถ้าไม่ครบก็ไม่จ่ายนะแม่ นี่นะ เหลือ scatter 1 ตัวจะลงมาไหมคะ ถ้าลงมาเร็วขนาดนี้ไม่น่าจ่ายนะ PG นะคะ โอ้โห ช็อตนี้แอปเปิลเขียวค่ะแม่ มาคูณ 3 แล้วค่ะ ถ้าทุกการจ่ายนะคะ นางก็จะคูณเพิ่มไปเรื่อยๆนะคะทุกคน เอาสิทุกคนมา ยังไหลไม่หยุดนะคะ ไหลองุ่นต่อค่ะแม่ ไปค่ะ กระโดดคู่กันสวยงามค่ะ แต่ไม่ เอ้ย ได้ข้าวโพดอยู่นึกว่าไม่จ่ายนะ เมื่อกี้มองแต่แครอทนะคะทุกคน ยังไหลอยู่ไม่หยุดค่ะ ยังไหลไปอีกค่ะ ตอนนี้คูณ 8 แล้วค่ะทุกคน ได้ข้าวโพดต่อนะคะ ไปค่ะ ไหลยาวๆค่ะ แอปเปิลเขียวได้อีกนะคะ เอาเรื่องนะทุกคนเปิดมาก็เอาเรื่องเลยนะ สำหรับเกม Groundhog นะคะยังไหลไม่หยุดนะคะคูณ10แล้วจ้ะ ตอนนี้นางกระโดดแยกไปแล้วน่าจะอุ๊ย นึกว่ากระโดดแยกไปแล้วน่าจะไม่จ่ายนะทุกคนเพราะว่า เอาสิช็อตนี้นะคะรางวัลก้อนโตนะคะทุกคนโอ้โหไหลยันคูณ12เลยนะคะ ปังมากแม่ มา ได้เงินรางวัล super mega 255 บาทนะคะสำหรับโอ้โหทุกคนเปิดมาก็ปังเลยอะ ยั่วมากค่ะไปต่อค่ะ เดี๋ยวเราจะรอให้ auto หยุดหมุนก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะเพิ่ม bet ให้นะคะทุกคน มาค่ะ scatter ลงมาเถอะ ให้มันจบๆไปเอ้ยให้มันจบๆไป ลุ้นให้กระรอกมันอยู่ติดกันนะคะทุกคนมันจะได้จ่ายเรื่อยๆนะคะเนี่ยให้กระโดดเนี่ยให้กระโดดติดกันแบบนี้นะคะต้องจ่ายแล้วแหละช็อตนี้ยังไงก็จ่ายนะ กระโดดมาทางขวาโอ้โหไม่กระโดดติดกันนะกระโดดแยกกันเฉยสงสัยทะเลาะกันนะคะอุ๊ยยังจ่ายอยู่นะทุกคน เอาเรื่อง มา คูณ4แล้วค่ะ มันเผือกมันเผือกมันเอ้ยมันไม่ลงนะมันไม่ลง มันไม่ลงได้อยู่ ได้อยู่ ไปค่ะ กระโดดติดกันสิลูก โอ้โหไม่ได้แล้ว ได้รางวัลก้อนโตอยู่นะคะ123 บาทนะคะทุกคน ไหลยาวๆเลยแม่ถือว่า ไหลดีนะทุกคนมันได้ลุ้นน่ะ สัญลักษณ์ Y มาบ่อยมากนะคะทุกคนก็คือลุ้นให้มันได้3ตัวนะคะถึงจะเข้าฟรีเกมนะ อ๋อแม่ ทำไมว่าวแบบนั้นล่ะลูก ฮัลโหลตื่นกระลอกตื่น มาทุกคนเดี๋ยวจะขอเพิ่ม bet นะคะ bet เป็น10 บาทนะคะแล้วกด auto หมุน50รอบเหมือนเดิมนะคะ ว่าวแบบนั้นว่าวแบบนั้นไม่ได้นะคะ ว่าวปุ๊บเพิ่ม bet ปั๊บนะคะทุกคน อุ๊ยได้ข้าวโพดอยู่นะคะทุกคน กระโดดเข้ามาหากันลูก รักกันเข้าไว้รักกันเข้าไว้ อย่ากีดกันกันนะคะทุกคนกีดกันกันคืออะไร <laughs> โอ๊ยได้พริกหยวกอยู่กระโดดลงมาสวยงามอู้หูทุกคนไม่น่าจ่าย องุ่นอยู่ข้างบนนะคะ มา เบ็ด10 บาทนะเนี่ยทุกคน ไหลไหลยาวๆให้หน่อย อุ๊ย กระลอกมาทุกรอบนะทุกคน แต่ไม่ลงมา3ตัวนะคะ มาค่ะ ได้กระเทียมอยู่ ได้กระเทียมอยู่ กระโดดติดกันเข้าไว้ลูก รักกันกลมเกลียวนะคะ สามัคคีกันนะคะ อ๋อ น้องไม่กระโดดแล้วค่ะ เพราะน้องไม่ได้จ่ายนะคะทุกคน ถ้ามันจ่ายนะ ถ้ามันจ่ายที่มันรวมตัวมันด้วยนะคะ ทุกคน มันถึงจะกระโดดให้นะคะ เนี่ย ถึงจะกระโดดนะคะทุกคน ไปค่ะ ไม่ยอมแพ้ค่ะ ไปเรื่อยๆค่ะทุกคน ถึงว่าวเราก็จะไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวรอออโต้หยุดหมุนก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวจะ น่าจะได้ลด bet นะคะ 10 บาท bet 10 บาท คือไม่ไหวเลยแม่ ไม่ไหลเลย ข้าวโอ้โห ข้าวโพดไม่ครบนะคะ โอ้โห ว่าวรัวๆเลยค่ะ ช็อตนี้นะคะ ว่าวรัวๆเลยค่ะ มา นึกว่าจะไหลต่อ โอ้โห ทุกคนมันจะเข้าไหมคะ วันนี้มันจะเข้าฟรีเกมไหมเอ่ย งงมาก ไม่เข้าสักทีนะคะทุกคน มา ขอเพิ่ม bet เป็น 20 เลยค่ะทุกคน แล้วกด auto หมุน 50 รอบเหมือนเดิมค่ะ ไม่ลงไม่ลดและจะหมดก็หมดไปเลยค่ะทุกคน ลอง bet 20 ดูนะคะ ปกติเราจะกระโดด bet ขึ้นไป bet 30 เลยนะ วันนี้เดี๋ยวขอลอง bet 20 ดูนะคะ จะปังไหมคะ จะปังไหมนะ เฮ้ย ทุกคน ทุนจะหมดแล้วค่ะตอนนี้ สักที น่าจะได้ลด bet แล้วนะ ทุกคน งง scatter ลงมาเถอะ โอ้โห ไม่ลงสักทีนะคะทุกคน หัวหอม หัวหอมยังไงลูก เอ้ย ยังได้อยู่ โอ้โห กระโดดออกจากกันอีกแล้วนะคะทุกคน เฮ้ย กระโดดออกจากกันนี่ไม่น่าลุ้นแล้วนะ โอ้โห ช็อตนี้ ได้มา200เลยเหรอ มา อุ๊ย สวยค่ะ ข้าวโพด โอ้ สวยงาม ไปต่อ หัวหอมไปต่อ เหน่ออีกแล้ว เหน่ออีกแล้วนะคะทุกคน เหน่ออีกแล้วนะ คนที่ไหนเนี่ย มาค่ะ ตอนนี้นะคะ เราเหลือทุนทั้งหมด 600 บาทนะคะ เท่าเดิมนะคะ ทุกคน งงมาก เล่นตั้งนานได้เท่าเดิม งงมากนะคะ เฮ้ย หรือวันนี้ auto ไม่เข้าอ่ะทุกคน วันนี้ auto ไม่เข้าหรือเปล่า เราต้องกดหมุนเองหรือเปล่าวันนี้ เกมนี้ค่อนข้างใช้เวลานานมากเลยนะ กว่าจะเข้า free game นะคะทุกคน ได้ลุ้นแล้วได้ลุ้นอีกแต่ไม่ลงสักทีนะคะ งงมาก เข้ายากอยู่นะคะ เกมนี้นะ เนี่ย ลุ้นอีกแล้วอ่ะทุกคน ลุ้นแต่ไม่ลงมาสักทีนะคะ ยังได้แครอทอยู่ กระโดดออกจากกันแล้ว ยังได้แครอทอยู่นะคะ รักกันสิลูก กระโดดเข้าหากันสิลูก รักกันรักกัน อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ ได้แอปเปิลเขียวมาอยู่ ไปค่ะ โอ้ย ได้แครอทด้วยนะคะ ช็อตนี้นะคะ ไปค่ะ ไหลยาวๆไปเลยค่ะ องุ่นยังไงคะ ยังจ่ายองุ่นต่ออีกนะคะ มาช็อตนี้ 234 บาท โอ้โหทุกคน ก็แตกนอกไปเลยสิคะ ก็แตกนอกไปเลยสิคะ แตกพันแล้วค่ะทุกคน คูณ 11 แล้วค่ะ ยังไงคะ น่าจะกระโดดเข้าหากันนะ เสียดาย ช็อตนี้ได้ไปทั้งหมด 1,058 บาทนะคะทุกคน แตกนอกไปเลยสิคะ 1 ดอกนะคะ เข้ายากเข้าเย็นนะคะ แตกนอกมันเลย เข้าฟรีเกมให้ดูหน่อยลูก อยากเห็น ไม่เข้าสักทีนะคะทุกคน แล้วเกมนี้ไม่มีให้ฟื้น ไม่มีให้ฟื้น <laughs> ขออภัยในความลิ้นรัวนะคะทุกคน ไม่มีให้ซื้อฟีเจอร์ด้วยนะ ต้องเข้าฟรีเกมเองนะคะ เฮ้ย ช็อตนี้ เอ้ย นึกว่าจะไหลยาวๆนะคะ ได้มาอีก 284 บาทค่ะ
Okay.
สำหรับวันนี้นะคะ ก็พอเท่านี้นะคะทุกคน ได้กำไรเป็นที่เรียบร้อยนะคะ 1,682 บาทนะคะ วันนี้นะคะ ยังไม่เข้าฟรีเกมนะคะ เดี๋ยวจะมาต่อ EP หน้าให้ดูนะคะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะคะทุกคน วันนี้ก็ได้กำไรแล้วนะคะ ก็ไปถอนนะคะทุกคน ได้มา 1,682 บาทนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องขี้แมวสล็อตด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆนะคะทุกคน ใครมีเทคนิคดีๆ สูตรเด็ดๆนะคะ คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะคะ เดี๋ยวจะทดลองให้ดูนะคะ ว่าสูตรที่ได้มามันปังจริงๆหรือเปล่านะคะทุกคน ยังไงเดี๋ยวจะทิ้งค่ายเกมที่เล่นไว้ให้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
I'm in the club, Kush got it burning up.